สวัสดีค่ะ กลับมาเจอช่องทรายอยากเล่าอีกแล้วนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทรายจะพาเพื่อนๆไปเล่นตัว S Pen ในบน Galaxy Tab S7 กันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้ที่ทรายอยากจะมาแชร์เนี่ยเป็นการเขียน S Pen ตรงที่ช่องค้นหาค่ะ เขียนเป็นลายมือนะ แต่ว่าตัวอักษรตัวที่เราเขียนเป็นลายมือเนี่ยจะตรงกับตัวที่ค้นหาเนี่ยแล้วมันก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายและสนุกมากขึ้น มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โหมดที่ทรายพูดถึงนะคะ เมื่อสักครู่นี้คือการแปลงตัวอักษร S Pen ที่เป็นตัวลายนิ้วมือค่ะ อยู่ที่ช่องค้นหาแล้วมันก็จะเป็นคำตัวอักษรนั้นนะคะ สมมติยกตัวอย่างว่าทรายมาที่อินเทอร์เน็ตนะคะ สมมตินะคะ ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งมาตรงช่องมาทรายขอกดเป็นแท็บบวกเพิ่มนะคะ บวกเพิ่มจากตัวนี้ค่ะทรายก็ขอเขียนไปเลยนะคะว่าเป็น ทราย เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวแถบค้นหาเนี่ยเปลี่ยนจากลายนิ้วมือค่ะ เช่นสักครู่นะคะว่าเป็นตัว S 21 Ultra เห็นไหมคะไอตัวคำค้นหาค่ะ ก็จะเป็นตัว เป็นตัวข้อความนะคะ ที่เป็นตามลายนิ้วมือที่ทรายเขียน ซึ่งเราก็สามารถที่จะแบบจิ้มแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะรอสักครู่นะคะ หน้าเบลอนิดนึง นะคะ ก็จะเห็นใช่ไหมคะ สมมติถ้าทรายลองปรับใหม่นะคะ ลองเป็นตัวอื่นบ้างนะคะ จากการค้นหาเมื่อสักครู่เป็นอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะ ขอลองเป็น Facebook ทดสอบลองดูนะคะ จากตัว ค้นหาตรงนี้นะคะใช้เป็น ร้าน ขนม เห็นไหมคะ อาจจะละลายมือถ้าเราไม่สวยก็อาจจะมีผลนิดหนึ่งเนาะที่มันอาจจะเขียนไม่ถูกนะคะ เราก็สามารถที่จะกดค้นหาได้เลยนะคะ หรือลองเทสใหม่อีกทีนะคะ ตรงนี้เป็น เป็ดละกัน ลายมือขี้เหร่ขี้เหร่เนี่ยอ่านได้นะคะ หรือเราจะทำเป็นแป้นพิมพ์ก็ได้ อันนี้ก็ลบตรงนี้ก็ได้นะคะ หรืออีกครั้งหนึ่งสาย แล้วก็เว้นช่วงการตัวอักษรค่ะ เปิด แล้วก็กดค้นหาเนี่ย เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาเลย อันนี้ถ้าเราจะทำไงบ้าง ให้เราเริ่มต้นจากการที่ไปตั้งค่านะคะ ไปที่ตั้งค่านะคะ พอตั้งค่าเสร็จปั๊บเนี่ยให้เราไปที่ตัวของการคุณสมบัติขั้นสูง นะคะ คุณสมบัติขั้นสูงและหลังจากนั้นค่ะให้เพื่อนๆเลือกที่ S Pen นะคะ เมื่อ S Pen เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกตัวนี้ค่ะ แปลง S Pen เป็นข้อความใช้เปิดไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวปิด ถ้าใช้ปิดอย่างนี้นะ สมมุตินะไปเทสกัน อินเทอร์เน็ต สมมุตินะคะ บวก ไม่ได้เห็นไหมคะ จะไม่ขึ้น แต่ถ้าขอยกขึ้นเอาตัวตั้งค่า ปรับเป็น S Pen แบบ ข้อความนะคะ มาที่ตั้งค่าแล้วก็ คุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็เป็นตัวแปลง S Pen เป็นข้อความ คราวนี้ไปดูกันใหม่ อาจจะสะกดลายมือเราไม่ออกนิดนึงนะ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาให้ได้ อันนี้ก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะคะ คุณสมบัติตัวใหม่ของตัว S Pen เนี่ยที่เปลี่ยนจากลายนิ้วมือนะคะ ให้เป็นข้อความได้ในส่วนที่เป็นการค้นหา วันนี้ทรายก็ขอจบการแชร์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ